หรือยังเหมือนเสียงมันลดลง พร้อมไหม อ่ะ พร้อมแน่นอนนะครับพี่หนิงตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปเจอกับน้องสองคนได้เลยนะครับ น้องต้าและน้องบอม
ที่ฉันพูดไปมันเรื่องจริงนะเธอทำยังไงดีเธอมันน่ารักเกินเพราะฉันน่ารักจริงที่ต้องการคือได้พบเธอไม่สบายคงไปตรวจหัวใจไม่ได้เจอใครแต่ว่าข้างในมันเจอ
I เธอตรงใจฉันได้แค่จะจะเธอใน every night ขอเราได้พูดคุยกันตอนเช้าได้ไหมก็เราอยากจะ say good night to you so please my baby ทุกคนฉันมัน miss you all the time ไม่มีใครที่ไหนก็คือที่ฟ้าร้องยังเป็นของเราเธอได้คิดถึงก็จะเป็นคนรักที่นั้นจะจำเธอจะเป็นอย่างไรสบายดีไหมรู้ไรว่าไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วงเธอแต่บางทีฉันนั้นก็อาจจะเบลอแค่นั้นเองตอนอยู่กับเธอแล้วมันก็จะเพลินแม้ก็เซ็งเข้าไปคุยกับเธอก็ไม่ต้องเปิดใจเย็นชอบเธอนะบอกตรงๆเพราะมันเลยฉันคงต้องเพลงกันใจ
ว่าไง
What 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 โอเคพร้อมกัน
ไม่บอกลายิ้มแค่คุณยิ้มก็รักแล้วที่ฉันพูดไปมันเรื่องจริงนะเธอทำไงดีเธอมันน่ารักเกินเพราะฉันน่ะ
ช่วย What
ไม่สบายคงไปตรวจหัวใจไม่เจอใครแต่ว่าข้างในมันเจอคุณ
I
โอ้โห นี่ซีรีส์ซีรีส์ของทั้งสองคนที่จบมาสักพักแล้วนะ
โอ้
ใช่ใช่
ใช่แต่ว่าแฟนๆนี่คือตามอย่างเหนียวแน่นมาก
ยังเหนียวแน่นยังเหนียวแน่นอ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเชิญค่ะ
ครับ
โอเคสวัสดีครับผมตาชาราว
ครับผมบอมธนวัฒน์ครับ
แล้วก็บอมนงพัฒน์อีกคนหนึ่งตรงนี้
อ่าไม่ใช่ละเออเขาเป็นมากันเป็นสมาชิกสองคนวันนี้แต่ตอนแรกที่ประกาศชื่อพี่ก็นึกว่าน้องบอมจะขึ้นมาร้องด้วยนะไม่ใช่
อ่าใช่ ไม่ไม่ใช่ครับพี่ พี่บอมกับน้องบอมแล้วกัน
พี่บอมกับน้องบอมนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนต้องบอกว่าน้องๆเนี่ยก็น่ารักมากเลยให้โอกาสนะคะในการที่จะมาร่วมทำบุญกับ
เออ
PraewCharity งั้นต้องถามถึงความรู้สึกว่าวันนี้ได้มาร่วมงานกับ PraewCharity แล้วรู้สึกยังไงบ้างใครก่อนดีน้องต้าก่อน
โอเคครับก็รู้สึกดีมากรู้สึกแบบอ่าเป็นเกียรติมากใช่เพราะว่าผมกับพี่บอมก็อยากจะช่วยเหลืออยู่แล้วช่วยเหลือทุกคนอยู่แล้วแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้พลังบวกกับทุกคนอยู่แล้วครับใช่ก็รู้สึกดีรู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
อ่ะ อื
ครับผมอ่ะบอมแล้วครับ
บอมครับ
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับผมที่ทางแพรวจัดเอ่อ charity นี้ขึ้นมาเนาะเพราะว่ามันก็เป็นการที่เรามอบรายได้ให้กับผู้ป่วยที่มีปัญหาทางด้านสายตาด้วย ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยที่เอ่อชวนทุกๆคนเนาะมาร่วมโครงการนี้ก็อยากให้มีต่อไปเรื่อยๆ
อืม
อ่
เลยครับผม
ครับผมโอ้โหเยี่ยมมากเลย
านี่
ซึ่งน้องสองคนนะครับน้องตาน้องบอมนะครับ ก็เป็นหนึ่งในศิลปินเป็นสองคนในศิลปินทั้งหมดที่ร่วมวาดภาพบนเอ่อกระเป๋าผ้าด้วย
อ๋อ อ๋อเหรอ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะครับได้ดูกันว่าสองคนนะครับวาดเป็นอะไรบ้าง
มามามานี่
อ่ะ เดี๋ยว
คนละใบ
โอเคอ่ะ
เอานี่เอา
ครับผม
ส่งต่อหน่อยนะครับ
มาให้ดู นี่ไม่ได้ แต่เดี๋ยวนะ เราไม่ได้เอามาให้แจกหรือว่าประมูลกันตรงนี้ เราคือต้องไปประมูลในเว็บไซต์ซึ่งจะปิดประมูลในวันที่
ต้องไปที่เว็บไซต์
สามสิบ กันยายน แต่นี่คือเป็นตัวอย่างมาให้ดู
ถูกต้อง ใช่
ไหนต้าเล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าคอนเซปต์ของการวาดครั้งนี้รู้สึกจะเน้นไปที่หัวใจเนาะ
ครับผม ใช่ใช่ใช่
ว่าทำไมถึงมีแรงบันดาลใจในวาดรูปนี้ อืม
โอเคครับก็อยากอยากจะส่ง
อ่ะพี่ช่วยถืออ่ะ
โอเคครับก็อยากอยากจะส่งต่อพลังความรักนะครับให้ให้กับทุกคนใช่แล้วก็มีอันนี้นะครับเป็นดาวด้วยกันเป็นดาวนะครับใช่แล้วก็อันนี้นะมันจะเขียนว่า
หัวใจ
love นะแปลว่ารักนะครับแล้วก็ตรงนี้อะไรนะโอเคอันนี้ชารานะเป็นชื่อผมเองนะใช่แล้วก็มีลายเซ็นใช่
ค่ะ ชื่ออ่า มีลายเซ็นแล้วก็มีรูป
อ่า
แล้วก็มีโพลารอยด์ใช่
ด้วย รูปโพลารอยด์น่ารักเชียว
ใช
โอ้
โอ้
่
ย
ก็
อ่ะ
ไปประมูลกันให้ได้
ใช่อ่ะขอดูของบอมบ้างดีกว่าครับของบอมนี่วาดเป็นอะไรครับเนี่ย
ค่ะ
ก็
มาพี่ช่วย
วาดเป็นอ่ารูปมือครับผม แล้วก็มีเขียนคำว่า Touch of Hope
อืม
Touch of Hope โอ
แล้วก็ใช่แล้วก็
้
มีปีกตรงกลางด้วย เพราะว่าผมคิดว่าเหมือน charity เนี่ยเรากำลังส่งมอบโอกาสให้กับเอ่อคนอื่นๆ ใช่ไหมครับผมผมก็คิดว่าเฮ้ยถ้ามีปีกเนี่ยก็จะทำให้เหมือนแบบเอ่อ
ครับ
มีไล่หมด
โบยบินไปถึงจุดมุ่งหมายอะไรอย่างนี้ได้ใช่
อ๋อ เหมือนส่งต่อไปได
ใช่ส่งต่อโอกาสไป้ได้ใช่ครับผมแล้วก็ไปด้วยมีความรักอยู่ตรงนี้ด้วยใช่ครับผม
เป็นการส่งมอบความรักเดี๋ยวนะฝั่งนี้เขามีไล่มนต์ไล่มนต์ใส่กระเป๋า
ใช่
อะไรไล่หมด
ไล่ไล่
ไล่ไล่มนต์อะไรอีกคะ
เมื่อกี้นี่เลยเหรอครับ
บอกว่าถ้าใครได้ไปนะขอให้มีความสุขความเจริญนะครับใช่
โอ๊ย
อ๋อ
อุ้ยก็ต้องประมูลรีบประมูลเลยใบเนี้ยเราจะได้ความสุขความเจริญด้วย
ชัวร์ชัวร์
อย่ายอมน้องบอมอย่ายอมไล่มนต์ด้วยค่ะไล่มนต์ค่ะ
ครับ
ได้หมดครับ
โอ้
โอ้ย
ไหนใครที่ประมูลใบนี้ไปจะได้อะไรคะ
อ่ะ
เฮงครับผม
อ่ะเฮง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 นะ
เฮ้ เรียบร้อยครับ ไม่ต้องไปไหว้ขอที่ไหนแล้วเราเอาอันนี้ไปขอแทนได้
เจริญรุ่งเรืองแน่นอนครับผม
ใช่
ครับผมโอ้โหอ่ะย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าวันปิดประมูลนะครับคือวันที่สามสิบกันยาเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับเข้าไปประมูลนะครับกระเป๋าผ้าของทั้งน้องต้าและน้องบอมได้นะครับผม
อืม
กรีดอะไรเหรอเมื่อกี้ตกใจ
เขาบอกส่งจุ๊บหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวอันนั้นเป็นไฮไลท์เดี๋ยวพี่หนิงจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ครับผม
อ่ะไม่ได้มีแค่นี้นะคะเหมือนกันก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับคนที่ร่วมทำบุญ
อ่ะ ครับ
แต่พี่หนิงเรากลัวว่าคนจะร่วมทำบุญเยอะมากมันจะลากยาวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านเนี่ยส่งคำพูดเป็นกำลังใจนะคะให้กับใครก็แล้วแต่ที่ตอนนี้กำลังเหน็ดเหนื่อยท้อแท้หรืออาจจะมีอุปสรรคในชีวิต เราจะให้กำลังใจเขายังไงอ่ะน้องบอมก่อน
ครับผมจริงๆผมคิดว่าแบบทุกคนก็พบเจอปัญหาพบเจอเรื่องราวที่แบบแตกต่างกันอะไรเงี้ยครับผมก็ไม่รู้ว่าจะให้คำแนะนำได้ดีไหม
อืม
แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ผมเอาบอกตัวเองเอาไว้เตือนใจตัวเอง คงจะเป็นแบบไม่ต้องกดดันตัวเองมากเกินไป แล้วก็รักตัวเองให้มากๆหาจุดที่เราสบายใจแล้วก็มีความสุขใช้ชีวิตบนพื้นฐานของการไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
ครับ
แค่นี้เราก็พอใจแล้ว
เนาะ
ถ้าใครคิดว่าเข้าท่าก็ไปปรับใช้ได้ครับผม
เอาไปใช้ได้อ่าขอบคุณค่ะน้องต้าล่ะคะ
โอเคครับก็สำหรับใครที่กำลังท้อหรือว่ามี goal ในชีวิตนะครับมีเป้าหมายในชีวิตมีความฝันในชีวิตนะครับ แล้วก็อยากที่จะไปถึงมันนะครับ แล้วถ้าระหว่างทางเนี่ยทุกคนเจออุปสรรคหรือว่าสิ่งต่างๆ ที่ทำให้คุณแบบไม่อยากไปต่อแล้ว หรือว่าท้อหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับให้คิดไว้ว่า if you feel like stopping นะครับ you you have to think why why start at first
อ่า อ่า
ใช่ครับ
เอ
พี่หนิงแปลให้ก็คือไม่ว่าจะทำอะไรอยู่แล้วแบบมันอาจจะท้อแท้ใจต้องย้อนกลับไปคิดว่าแล้วเราเริ่มมันทำไมอย่าเพิ่งไปรีบหยุดต้องสู้ต่อไปนะคะ
ครับ ใช่แล้วโอ้โหเยี่ยมยอดมากเลยนะครับ
อ่ะ แล้วอย่างที่บอกทั้งสองท่านน่ารักมากวันนี้นะนอกจากจะเรื่องของผ้าแล้ว
ครับ
มีแจกของด้วย
ใช่
อ่ะ
อ่ะ
มา
มา
ใครอยากร่วมทำบุญยกมือยกมือโอ้โหเดี๋ยวก่อนมือเยอะมากเลยอ่ะเราเราจะยังไงดีเราเราขอ
แฟนๆน้องต้าน้องบอม ทีมงาน สักครู่นะ
เรารับหมดค่ะไม่ต้องห่วงเรารับหมดเลยทีนี้เราอาจจะขอเป็นไฮไลท์แค่ช่วงช่วงแรกๆสักกี่คนดีห้าคนไหมห้าหกคนได้ไหมคะ
ใช่ กี่คนดีครับทีมงานห้าหกคนก่อน
ห้าหกคนแต่แต่รับทุกคนโดยที่เราจะโยกน้องไปอยู่ข้างล่างดีไหมคะแล้วเดี๋ยวจะได้ไปทำบุญกันต่อด้านล่างนี้นะคะอ่ะห้าหกคนมาเลยทีมงานของเราใจเย็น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 เดี๋ยวนะขอฝั่งนี้สามค่ะสามมาแล้วสามแล้วค่ะฝั่งนี้สามค่ะสามค่ะ
ครับ อ่ะ โอ้โห คนที่สาม โอเค
มาเลยค่ะมาเลยค่ะสามคนเราไปทำบุญก่อนนะคะร่วมทำบุญกันก่อนนะคะต่อแถวเลยค่ะ
อ่ะ อ่ะ น้องบอมครับ
โอเคจะร่วมกันมอบไหม Do it together
ครับ
เดี๋ยวให้ พี่
yeah yeah yeah
นะ
ช่วยถือ
ได้ได้
อ่า
นะอ่ะมาเลยครับใครที่
เดี๋ยวน้องเดินมาเลยค่ะคนแรกเลยค่ะ
ทำบุญกันแล้วนะครับ
อ่า
ก็ประมาณหกคนครับ
หยิบหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอางี้จะได้เป็นการส่งมอบร่วมกันเดี๋ยวให้ต้าถือกล่องมา
เอาดีครับ
อ่าอย่างนี้ดีไหมอ่าน่ารักมากช่วยกันอ่าอะไรนะโอเค
โอ้โห โอเค
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันขอบคุณคน
โอ้ โห
คุณนี่มันตัวจีนนี่นะ
ใจบุญมากนะคะ
ยอด
ใครทำบุญในครั้งนี้ขอให้เจริญเจริญเฮงเฮง
สา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องห่วงสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญเพิ่มเติมเดี๋ยวขออนุญาตเจ้าหน้าที่จัดการฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวเราต่อไปทางด้านนู้นค่ะแล้วก็
ธุ ครับ
ยังสามารถประมูลประมูลกระเป๋าได้อยู่
ได้อยู่นะครับผมซึ่งทุกคนนะครับสามารถเข้าไปได้นะครับทางเว็บไซต์นะครับ
เนาะ
praew dot com นะครับ slash praewcharity
อ่า
สองพันยี่สิบสาม
Star ถูกไหมคะแล้วก็
stars แล้วก็อยากจะประมูลนะครับศิลปินคนไหน
อ่า
ก็กดตรงนั้นแล้วก็ไปดูได้ว่าตอนนี้ราคาการประมูลเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว
ถูกถ้าเราอยากได้เราก็ต้องให้มากกว่า
นะครับผม ใช่แล้วนะครับผม
นะคะเป็นการ bidding หรือว่าเป็นการประมูลนั่นเองซึ่งน้องๆก็
ถูกต้องนะครับ
น่ารักมากได้ส่งมอบกระเป๋าให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาร่วมร้องเพลงแล้วและยังมาร่วมแจกยาดมให้กับเราด้วยขอบคุณมากๆแต่เดี๋ยวเราจะส่งต่อให้น้องๆเนี่ยรับเงินบริจาคแล้วก็ส่งมอบของขวัญให้น้องๆกันต่อทางด้านล่างเวทีดีไหมคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยรับน้องไปด้วยนะคะ
ได้ครับ
อ่าวันนี้ต้องขอขอบพระคุณน้องๆทั้งสองคนมากๆเลยขอเดี๋ยวก่อน
ขอบคุณมากมาก
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนสัญญาไว้เขาบอกว่าช่วยส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บหน่อยอาทิตย์ละคนทีละคนน้องปออ้ายดูสิส่งให้เลยยังไม่ทันนับเลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่หนิงหลีกทางให้เผื่อถ่ายภาพอ่ะของของต้าก่อนเริ่มที่ต้าก่อนนะคะนี่เอาให้ครบให้ครบครบทุกคนโอเค
ไม่กันไม่กันไม่ โอ้โห
สรุปส่งไปเนี่ยผ่านไปสามชั่วโมงยังไม่ครบเลยนะ อ่ะ
ของบอมบ้างครับของบอมครับครับ
ส่งจุ๊บค่ะส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บนะอ่าน่ารักมากขอบคุณขอเสียงปรบมือนะคะให้กับต้าและบอมด้วยค่ะ
ขอบคุณครั บ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวลงไปร่วมรับทำบุญกันต่อนะคะมอบของค่ะ